เดี๋ยวจัดป้อนผลไม้ขอบคุณแม่กุหลาบนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ครอบครัวน้องปุ๋ยนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญสาธุบุญด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปป้อนคุณยายโมเรน่านะคะ เอาอันนั้นมาใส่ลูกกระบะ เอามานี่แล้วก็มาเทที่นี่ก็ได้ลูก ขอขอบคุณคุณแม่กุหลาบมากๆเลยนะ ที่เมตตานะคะนะ สาธุบุญด้วยนะคะ คุณยาย <laughs> คนดูแล้วยังยังยายผลไม้ยังไม่มาค่ะนี่ค่ะผลไม้มาแล้วนะ ขอขอบคุณคุณแม่กุหลาบมากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะนะ ขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง คุณยายโมเรน่าได้ทานแล้วนะคุณแม่จ๋าเดี๋ยวเราไปป้อนคุณยายขวัญกันต่อนะคะ สาธุบุญอนุโมทนาบุญสาธุบุญด้วยนะคะ เมตตามาเท่าไหร่ขอให้ย้อนกลับไปหาคุณแม่เป็นร้อยร้อยพันพันเท่าเลยนะ ขอบพระคุณแม่จ๋ามากๆเลยนะคะนะ เดี๋ยวเราไปป้อนคุณยายขวัญต่อเลยค่ะนะ คุณยายขวัญค่ะ คุณแม่จ๋านะ สาธุบุญด้วยนะคะนะ ขอบคุณแม่จ๋ามากๆเลยนะ ขอบคุณค่ะนะ คุณยายขวัญค่ะ คุณแม่จ๋านะ เดี๋ยวเราไปป้อนคุณยายขวัญเลยนะคะ คุณยายโมเลน่าทานแล้วนะ ก็จะเป็นคุณยายขวัญค่ะนะ สาธุบุญอนุโมทนาบุญสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะนะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะนะ ดีใจมากๆเลยที่ท่านเมตตาเดี๋ยวเราไปป้อนน้องปุ๋ยต่อค่ะ อีกหนึ่งเชือกค่ะนะ บรรยากาศนะคุณแม่จะเหมือนฝนใกล้จะตกอีกแล้วนะอยากเย็นๆเนาะนะ นี่ก็จะเป็นน้องปุ๋ยค่ะจ้าก่อนสวยๆค่ะ จ้าแม่กุหลาบก่อนทำไงลูกจ้าสวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนจ้าสวยๆจ้าจ้าโอ้เสียง ขอบคุณค่ะแม่นะ ขอบคุณมากๆค่ะนะ น้องปุ๋ยก็ได้ทานผลไม้ของคุณแม่กุหลาบแล้วนะคะ คุณยายขวัญคุณยายโมเลน่าและน้องปุ๋ยนะได้ทานผลไม้ของคุณแม่ครบทั้งสามเชือกแล้วนะสาธุบุญด้วยนะคะอร่อยอร่อยมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณแม่จ๋ามากๆเลยนะคะนะ นะที่ท่านเมตตาเปิดและปิดร้านให้กับครอบครัวน้องปุ๋ยนะคะนะ สามสาวได้ทานผลไม้ของคุณแม่ครบทั้งสามเชือกแล้วนะ ก็ขออนุโมทนาบุญสาธุบุญด้วยนะอ้าว มีน้องเหมียวตามมา สวย สวยมาช่วยป้อนผลไม้เหรอคะ สวยสวย เดินตามนะคะคุณแม่ มาเริ่มมาดูคุณยายก่อนเร็ว คุณยายยังทานผลไม้ของคุณแม่นะคะนะคุณยายขวัญนะ คุณยายขวัญแล้วก็น้องปุ๋ยคุณยายโมเรน่านะคะนะ ได้ทานครบทั้งสามเชือกแล้วนะ บรรยากาศยามเย็นๆนะคะคุณแม่จ๋านะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะ สาธุบุญด้วยค่ะนะ ท่านเมตตามาเท่าไหร่ย้อนกลับไปหาคุณแม่เป็นร้อยร้อยพันพันเท่าเลยนะดีใจมากๆเลยวันนี้ได้ปิดร้านแล้วนะขอบคุณแม่จ๋ามากๆนะคะจัดป้อนให้ครบทั้งสามเชือกแล้วนะ คุณยายก็จะทานนะคะนี่นะคะผลไม้ไปด้วยนะคะแล้วก็ทานหญ้าไปด้วยนะคะทานอร่อยอร่อยเลยนะขอบคุณคุณแม่กุหลาบเป็นอย่างสูงนะคะนะ ขอบคุณมากๆนะคะคุณแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะท่านก็อยู่แดนไกลนะคะส่งกำลังแรงใจให้คุณแม่นะคะนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคุณแม่จ๋านะ สามสาวได้ทานแล้วนะ จัดป้อนให้ครบทั้งสามเชือกแล้วนะคุณยายขวัญอร่อยไหมคะ คุณยายขวัญบอกอร่อยมากๆเลยนี่คุณแม่จ๋า ทานผลไม้ของคุณแม่ดูนะ โอ้ยนะ ปากนิ่มเลยนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะนะ ขอบคุณแม่จ๋ามากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะแม่นะคะจัดป้อนให้ครบทั้งสามเชือกแล้วจ้าสวยๆนะขอบคุณค่ะแม่จ๋านะแม่ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ลงคลิปนะคะ แต่เพียงเท่านี้นะขอบคุณแม่จ๋านะคะ มากๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะอนุโมทนาบุญสาธุบุญด้วยนะคะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณมากๆค่ะ นะขอบคุณค่ะ